ไม่ตายโหงทีไอ้เปรต รู้จักเวลามั้งไอ้กลับบ้านนึง กี่วันแล้วที่ไปเที่ยวไม่รู้จักที่รู้เรื่องว่าค่าแชร์ค่าน้ำค่าไฟอยู่หน้าที่ถูกที่ถูกยังหน้าที่เมียทำให้ไม่เคยได้ฝึกลานะ
โอ้ อย่าแก้แปลงตา แม่มเรามาถึงรับการบ้านไม่ทันเลย
รำคาญนักหนา เที่ยวแต่ไม่เป็นเลยนักหนา รู้ว่าแต่บ้านะ ทุบตายโหงแม่กูด่าละ โอ้ย ทำหน้าที่ผัวมึงเคยได้เรื่องมาไหมตายโหง ค่าผ่อนรถมึงเคยผ่อนเดือนไหม ค่าแชร์มึงเคยเสียมั้งไหม อยู่กับกูอะ ทำไรไม่มีความหมาย อยู่ทำเปรตอะไรมาได้อะ ไอ้ตายโหง
ไอ้เท่งมันโซ่กับเมียวะ ที่ยืนนิ่งมันไม่ใช่ว่ากลัว ตั้งสมาธิ เดี๋ยวมันชัดเป่งเป่งเป่ง มึงไม่ต้องโยนนะนู่น คนเหมือนกู ถึงโยนก็มาขึ้น เอา กูโซ่ มึงไม่ต้องโยน กูจัดมาแล้ว มึงแลแต่ตัวตันให้เมียกู โจมตาหยัดแม่ไม่ใช่ตบโต๊ะกูอมตาอิด ได้เมียร้อย
รำคาญแม่เอ้ย ไอ้บ้านี่ก็เมื่อในการบ้านไม่ทำมาเถอะ เที่ยวนักหนา ปล้ำในเรื่องเบลอ รำคาญ ไปได้แล้วต่อเดียว
แม่
กลางคืนเที่ยวเดินเดินทำเปรตได้มึงอะ ไม่รู้จักอีนอนกลางคืนไปทำไรอะ กับพวกวัยรุ่น
ไปลักขูดล้อแม็ก
ทำไมได้มึง
ต้อม
แลกไอ้เปรตนะ กลางคืนไปเที่ยวเดินในเปลว ไปเดินทำบ้ามึงเออ
เอาขี้เถ้าเลย ต้อมๆ หรอยนาย
รำคาญแม่เอ้ย พ่อลุงมูลพ่อศพเล่นไหม ไม่ได้เที่ยวเดิน นี่ร้องให้ตายอะ กินก็ไม่ได้เท่าศพ ล้อแม็กก็มึงไปขูด แม่เอ้ย
ก็ตังค์ 20
ก็พ่อมึงเหรอ
พ่อ ก็ตังค์ 20 ก็แม่มึง แม่ 20
ก็พ่อมึง
แล้วก็ใครอย่างนั้นนะ ตายจะดีว่าเกิดมาเป็นลูกไอ้โบเปรตนี่ ลูกไม่มีความสุข ไม่เคยเอ็นดูลูก อีแม่เปรตไอ้พ่อผี ไม่เคยเอ็นดูลูก มึงเคยแลไหมไอ้เด้อ ลูกเพื่อนก็ไปโรงเรียนเก๊กวีน้อง แม่กูไปโรงเรียนเดินกรดปีโป้ไป มันห่างเหินแตกต่างกันนั่นเลย ไม่ต้องร้องนี่ ยายตายยังร้องแล้ว หรอย หรอย เท่งร้องมันหมูตั้งที่ไม่ออก ก็เมียก็ไม่ได้ กูเล่าเลยโจ้เลย แม่
พ่อมึงไปทำไรกับแม่ม่าย มึงเล่ามา เล่ามาให้จบ
อะไรเลย
เล่ามา พ่อมึงไปทำไรกับแม่ม่าย
วันนั้นฝนตกเล็กๆ พ่อพานุ้ยขี่รถเครื่องออกหลาด พ่ออย่าหยิกดิ
ไม่ต้องหยิกลูก เล่ามา ตัง เล่ามา
ไม่รู้เรื่องอะไร แต่เชื่อลูกแม่มันก็แหละ
เล่ามาตังเร็ว
ไม่ต้องเล่า พ่อให้ 20
กูให้ 40
เนี่ยมีความดีมั่งกูเวลาบัดนี้ เวลายอดแล้วก็รบกันได้มั่ง
กูให้ 40
ไม่ต้องเล่า กูให้ 60 ปันกับกูคน 30 บ้า ไม่ปัน
มึงเล่ามาเร็ว พ่อมึงทำไรกับแม่ม่าย
ไม่รู้อะไร กูแก่ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยเล่ากูอ่ะ
เล่ามา
วันนั้นพ่อพานุ้ยไปบ้านแม่ม่าย ถึงทีนี้หมายความว่า
ไม่ต้องมามั่วลูก เล่ามาไอ้ตัง เล่ามา
นุ้ยนั่งหน้าบ้านแม่ม่าย แม่เออ ถึงพ่อเข้าไปอยู่ในเรือนของแม่ม่าย นุ้ยนั่งเล่นกับหมาแม่ม่าย ถึงพ่อเข้าไปถูตี่ถูตี่กับแม่ม่าย พ่อแกทำไรโจ้กับแม่ม่ายกันวะ
ทำพันพรือมึงบอกมา พ่อมึงทำพันพรือกับแม่ม่าย พ่อมึงทำพันพรือกับแม่ม่าย
พ่อแกทำเหมือนที่ลุงนุ้ยทำให้แม่นะ
แม่ตายโหง อย่าโยกว่าตายโหง แม่